คลิปนี้เป็นเรื่องของผี ที่ให้โทษกับคนที่อยู่ใกล้ และควรจะออกห่างครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่พ่อยังเป็นเด็ก ตอนที่ฝนตกลงมาน้ำจะหลากจากเขาลงมา ท้องทุ่งจะเต็มไปด้วยน้ำครับ และจะมีร่องน้ำลึกอยู่ร่องหนึ่ง ซึ่งน้ำจะไหลมาถึงตรงนี้ แล้วจะไหลต่อไปไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นเนินขึ้น แล้วน้ำก็จะไหลวนกลับ พอน้ำหลากไปหมด ตรงร่องน้ำนี้ก็จะยังมีน้ำอยู่ ตรงที่เป็นที่สุดทางของน้ำตรงนี้ จะเป็นเหมือนวังน้ำกว้างกว่าที่อื่นๆ ตรงร่องน้ำที่ยังเหลืออยู่นี้ จะยาวลงมาจากเขาจนถึงวังน้ำ ปูปลากบเขียด จะมีอยู่มากมาย จึงเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของชาวบ้านในสมัยนั้นครับ แต่ในทุกปี คนที่ไปหาปลาในวังน้ำสุดนี้ ก็จะเสียชีวิตลงอย่างคาดไม่ถึงทุกปีครับ จนหลังๆก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปหาปลาตรงห้วยสุดนี้อีก แต่มีอยู่คนหนึ่ง แกชื่อตาหลงครับ แกจะไปหาปลาที่วังนี้เป็นประจำ และแกก็ได้ปลามามากมาย มาแลกของมาขาย ได้เงินได้ของมาก เพราะไม่มีใครกล้าไปหาปลาเลย มีแค่แกคนเดียว วันหนึ่งฝนตกพรำ บรรยากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกหนัก ตาหลงก็ถือแหและข้องใส่ปลา เพื่อจะไปหาปลาที่วังน้ำสุด ลูกเมียห้ามก็ไม่ฟัง ที่ห้ามเพราะว่า บรรยากาศเหมือนฝนจะตกหนักลงมา แถมตอนแกจะออกจากบ้าน ไอ้จิ้งจกปากพล่อยก็ดันมาร้องทัก จักจักจัก แต่แกก็ไม่คิดอะไร รีบมุ่งหน้าสู่ห้วยสุด เพื่อหาปลาทันทีครับ ขณะที่แกกำลังหาปลา ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักจริงๆ แหเจ้ากรรมของแกก็ดันติดอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้น้ำ ด้วยความเสียดายแห แกเลยมุดน้ำลงไปเพื่อปลดแหที่ติดอะไรอยู่ใต้น้ำออกมา แล้วแกก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลยครับ มืดค่ำแล้วลูกเมียก็ร้อนใจ เพราะยังไม่เห็นแกกลับมาบ้าน ผู้เป็นเมียได้ไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน เพื่อออกไปตามหาสามีของตน ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้าน ก็เกณฑ์สมัครพรรคพวก ออกไปที่ห้วยสุดทันทีเลยครับ ตอนนั้นฝนยังพรำๆอยู่แต่ไม่หนักมาก พอที่จะจุดคบใต้คบไฟออกไปตามหากันได้ เมื่อไปถึง ก็เห็นแต่ข้องใส่ปลาไว้เต็มข้อง แต่ตาหลงทุกคนเรียกตะโกนหาเท่าไหร่ ก็ไม่เจอครับ ส่องไฟมองลงไปในคุ้งน้ำก็ไม่เจออะไร จะลงไปงมหา ก็ไม่มีใครกล้าลงไป เพราะชื่อเสียงความน่ากลัวของวังน้ำสุดนี้ ทุกคนรู้กันดีครับ ผู้ใหญ่บ้านให้ลูกเมียเอาข้องปลากลับไปด้วย แต่ผู้เป็นภรรยาของตาหลง ได้แบ่งปลามากมายให้กับทุกคน ที่มีน้ำใจออกไปตามหาสามีของเธอ เมื่อไม่มีทางเลือก ทุกคนก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน ตอนเช้าทุกคนก็นัดกันออกมาหาอีกรอบครับ ลูกเมียนอนไม่หลับกันทั้งคืน จนถึงรุ่งเช้า เพราะความเป็นห่วงตาหลง พอเช้าผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ก็พากันออกไปตามหาตาหลงที่วังน้ำนั้นอีก พอมาถึงวังน้ำอาถรรพ์แห่งนี้ ทุกคนก็ต้องตกตะลึง ลูกเมียเขาทรุดลงไปร้องไห้คร่ำครวญทันทีเลยครับ เพราะภาพที่เห็นคือ ตาหลงนอนตายอยู่ริมตลิ่ง หัวของแกสอดเข้าไปในรากไม้ที่อยู่ใต้น้ำ ไม่ได้ลึกมากอะไรเลยครับ ที่ทุกคนงงก็คือ เมื่อคืนพวกเขามาหา แต่ทำไมไม่เจอ ทั้งที่ศพของตาหลง นอนตายอยู่ใกล้ๆ ที่พวกเขายืนคุยกันอยู่ แถมตรงนั้นก็โล่งมาก ยังไงก็ต้องมองเห็นครับ เมื่อเอาศพของตาหลงขึ้นมา ตามเนื้อตัวของเขา มีแต่รอยมือของคนที่เป็นรอยบีบ รอยดึง ไปทั่วตัว ที่สำคัญที่สุด ในคอของแกเป็นรอยเขียวคล้ำ เหมือนโดนบีบอย่างแรงและนานครับ ที่ทำให้ทุกคนที่ไปตกใจและสยองที่สุดคือ ในปากของแกมีปลาช่อนตัวใหญ่มาก ตายคาอยู่ในปากของแก ลึกลงไปถึงลำคอ กว่าจะช่วยกันดึงออกมาได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร พ่อเล่าให้ฟังว่า ห้วยสุดนี้จะมีสิ่งที่ไม่ดีไหลมาตามน้ำ และจะไปไหนไม่ได้ จะอยู่ตรงห้วยสุดหรือวังน้ำสุด ซึ่งมันเป็นอาถรรพ์ที่ไม่ดี และยิ่งมีคนตายเยอะๆ ยิ่งมีอาถรรพ์เพิ่ม ดังนั้นคนในชนบทโบราณก็จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ เพราะความรู้สึกของคนเหล่านั้นจะพยายามหลีกหนีสิ่งไม่ดี เพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ ปัจจุบันที่ตรงนั้นได้ถูกขุดลอก และทำเป็นคลองส่งน้ำ ห้วยสุด หรือวังน้ำสุดอาถรรพ์ก็ไม่มีอีก อาถรรพ์ต่างๆก็หายไป ไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกเลยครับเรื่องที่สองที่ผมจะเล่าในคลิปนี้ จะเกี่ยวกับนกเค้าแมวครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่า สมัยที่พ่อยังเป็นเด็กประมาณป สี่ ได้มีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นในหมู่บ้าน คือถ้าบ้านหลังไหนมีคนป่วยไข้อยู่แล้ว ตกดึกมีนกเค้าแมวมาร้องอยู่หน้าบ้าน มันจะร้องเหมือนออกหากิน เสียงแหลมๆเล็กๆยาวๆ โหยหวน ร้องอยู่ ไม่ไปไหน จะร้องอยู่หน้าบ้านนั้นสี่ห้ารอบ พอเช้าคนที่ป่วยอยู่ก็จะเสียชีวิตเลยครับ ตอนแรกก็ไม่มีใครสังเกตอะไร ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะบ้านป่าบ้านเขาแบบนี้ จะมีนกเค้าแมวมาร้อง ก็ไม่ถือว่าผิดปกติอะไรครับ แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เริ่มมีคนสังเกตและโจทย์ขานกัน แต่มันก็เป็นจริงดังว่า แม้แต่บ้านไหนที่ไม่มีคนป่วยเลย ถ้าเจ้านกเค้าแมว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ไปร้องหน้าบ้านหลังไหนก็แล้วแต่ เช้ามาก็จะมีคนป่วยไข้ทันทีเลยครับ ถ้าดึกของอีกวันมันไปร้องอีก คนคนนั้นก็จะเสียชีวิตทันทีในตอนเช้าของอีกวันเลยครับ พ่อบอกว่าตอนนั้นมีคนตายติดต่อกันถึงสิบกว่าคน จนคนในหมู่บ้าน เริ่มหวาดระแวงและหลอกหลอนกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ จนตาของผมบอกว่า ถ้าเป็นเพราะมันจริงๆ ก็ต้องแก้ไข ตาเริ่มทำลูกหน้าไม้ขึ้นชุดหนึ่ง ประมาณสี่สิบอัน แล้วก็ชวนเพื่อนบ้านที่พอมีของดีคุ้มตัวสามคน แจกลูกหน้าไม้ให้คนละสิบอัน และบอกชาวบ้านว่า ถ้าได้ยินเสียงมันร้องที่บ้านหลังไหน ให้รีบมาบอก แกและเพื่อนบ้านอีกสามคน จะเตรียมพร้อมรออยู่ที่บ้านตลอดคืน มาเรียกมาปลุกได้เลย เหมือนเป็นโชคดีของตา เพราะช่วงนั้นมียายคนหนึ่ง แกเหมือนจะไม่สบาย นอนซมอยู่บ้านไปไหนไม่ได้เลยครับ ตาเลยชวนเพื่อนบ้านทั้งสามคน ไปซุ่มอยู่หน้าบ้านของยายคนนี้ เพราะตาคาดว่า ถ้ามันจะมาร้อง มันจะต้องมาร้องที่หน้าบ้านของยายคนนี้ ในคืนนี้แน่นอนเลยครับ คืนแรกไม่มีอะไรครับ เงียบ เช้ามาตากับเพื่อนบ้านทั้งสามคน ก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้าน คืนที่สองตาก็ไปอีก ก็ไม่มีอะไร ตาก็เลยคิดว่า ถ้าเราไปซุ่มแบบนั้น มันอาจจะเป็นนกรู้ เลยไม่มา เราต้องมีแผนแก้เคล็ด ในคืนที่สามนี้เอง ตาก็ให้สองคนเดินไปซุ่มอยู่ก่อน แล้วตากับเพื่อนบ้านอีกคน ก็เดินไปทีหลัง พอไปถึงก็ให้สองคนที่อยู่ก่อน เดินคุยกันเสียงดังกลับบ้านไป แกกับเพื่อนบ้านอีกคน ซุ่มรออยู่ที่เดิมครับ จริงอย่างที่ตาคิด เพราะไม่นานก็มีนกเค้าตัวใหญ่มาก สีน้ำตาลเข้ม ตาสะท้อนแสงคบไฟหน้าบ้านของคนที่ป่วย แดงวับวับ ดูน่าสยดสยองใจยิ่งนัก มันบินไปเกาะตรงปลายเสาชานเรือนของคนป่วย ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่ซุ่มยิงของตามากนัก จึงอยู่ในระยะที่จัดการกับมันได้ ถ้ามันจันไรร้องขึ้นมา มันจับอยู่ปลายเสาไม่นาน มันก็พองขนขึ้นทั้งตัว แล้วเริ่มร้องออกมาอย่างน่าสยดสยองเลยครับ ตาและเพื่อนบ้านเล็งหน้าไม้ไปที่คอและหน้าอกของมันทันที เพราะตาตกลงกันกับเพื่อนบ้านแล้วว่า ใครจะต้องยิงตรงไหน เมื่อมันร้องครั้งแรกจบลง มันกำลังจะร้องครั้งที่สอง หน้าไม้ของทั้งสองคนก็ลั่นทันทีเลยครับ ลูกหน้าไม้ลอยไปปักอกและคอหอยของมัน ทะลุออกไปอีกด้าน เจ้านกเค้าผีร่วงหล่นลงตรงชานเรือน ชักกระตุกขาดใจตายทันทีเลยครับ เมื่อตาเรียกเจ้าของบ้านและขึ้นไปดูซากของมัน ก็ปรากฏว่ามันเป็นนกเค้าแมวขนาดใหญ่ เหมือนนกเค้าแมวทั่วๆไป แต่ที่แปลกไปคือ ที่ขาของมันมีตะกรุดเขียนเป็นตัวขอมโบราณ พันไว้ที่ขาของมันทั้งสองข้างเลยครับ ตาเลยจัดการฌาปนกิจมันตั้งแต่คืนนั้น ไม่ให้เหลือซากเลยครับ สุมไฟเผาทั้งตะกรุดและนกเค้า จนมอดไหม้ไปหมด พ่อบอกว่าตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์นกเค้าเรียกขวัญอีก และตาก็บอกพ่อว่า มันเกิดจากคนที่มีวิชาอาคม อยากลองของ หรือทำพิธีอะไรสักอย่าง ที่เราคิดไม่ถึง และเมื่อมีคนแก้ คนเหล่านั้นก็จะย้ายที่ไปทำที่อื่นอีก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปลองของที่ไม่ดีของเขาที่ใด และจะจบสิ้นลงแบบไหน ก็ไม่มีใครรู้ได้ครับอีกเรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ครับ พ่อเล่าว่า สมัยก่อนจะมีคนเล่นของ ที่เขาจะปลูกว่าน เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมของพวกเขาเอาไว้ ตาโกน ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักเล่นว่านตัวยง คาถาอาคมก็มีเยอะครับ หลายครั้งที่ชาวบ้านผีเข้า ก็ได้แกไปขับไล่ออกให้ บ้านของตาโกนจะอยู่ชายป่าทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ที่บ้านของตาโกนเต็มไปด้วยว่าน เป็นร้อยๆชนิดเลยครับ หนึ่งในนั้นมีว่านชนิดหนึ่ง มีใบเหมือนขมิ้น แต่มีแถบสีเหลืองและแดงเข้มๆขอบใบ ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่านผีโพงครับ สรรพคุณทางยามีมากมาย รักษาได้หลายโรค แต่ต้องอยู่กับคนใช้ ต้องมีคาถากำกับ และการปรุงแบบที่เรียนมากับครูบาอาจารย์ ใช้เลยมั่วๆไม่ได้ครับ ชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้านของตาโกน ตอนกลางคืน ถ้าคืนไหนเป็นคืนวันพระใหญ่ เห็นพ่อบอกว่าน่าจะเป็นข้างแรมนะครับ พวกเขาบอกว่า เห็นว่านผีโพงนี้ ออกแสงเป็นสีส้มเรืองๆ บริเวณโคนกอของว่าน บางครั้งก็เห็นลอยกันเป็นดวงไฟสีส้ม เท่ากำปั้น เข้าไปทางป่าท้ายหมู่บ้านครับ ตอนแรกก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวหรอกครับ แค่อาจจะมีคนเห็นแสงเรืองๆของว่านอยู่บ่อยจนเป็นปกติไป แต่อยู่มาวันหนึ่ง ตาโกนคนที่เลี้ยงว่าน เกิดเสียชีวิตลงกระทันหันครับ ซึ่งทุกคนในหมู่บ้าน ก็ไม่รู้สาเหตุการตายของเขาแน่นอน บางคนก็บอกหัวใจวาย บางคนก็บอกไตวาย ก็ลือกันไปเรื่อยมาตามประสา ตาโกนเป็นหนุ่มใหญ่ที่ไม่มีลูกเมียนะครับ อยู่คนเดียว ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่ทุกคนในหมู่บ้านลืมคิดไปว่า ถ้าตาโกนตายไปแล้ว พวกว่านต่างๆ ที่เขาปลูกไว้ใครจะดูแลและควบคุม ตอนที่ตาไปงานศพ ตาก็มองว่านเหล่านั้น และก็ครุ่นคิดเหมือนกันว่า จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นที่หมู่บ้านอีกหรือเปล่า พอเล่าว่า หลังจากที่เผาตาโกนไปแล้ว ประมาณ เจ็ดแปด วัน ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นที่หมู่บ้าน คือเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เริ่มตายลงแบบแปลกๆ ถ้าบ้านไหนจะมีเป็ดไก่ตาย จะได้ยินเสียงพวกมันร้องเหมือนตกใจในตอนกลางคืน พอเช้าไปดู เป็ดไก่จะตายพร้อมกันจนหมดเล้าเลยนะครับ ตรงตูดเป็ดไก่จะเน่า เหมือนพวกมันเป็นโรคตายเลยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ทุกตัวไม่เว้นเลย เหตุการณ์เป็ดไก่ตายยกเล้านี้ เกิดขึ้นกับสี่ครอบครัว และทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่า จะได้ยินเสียงเป็ดไก่ร้องเหมือนตกใจอะไรในตอนกลางคืน พอลุกมาส่องไฟดูก็ไม่เห็นอะไร แต่พอเช้า เป็ดไก่ตายหมดเล้า สภาพตูดเน่าเฟะ เหมือนกันหมดเลยครับ ตาเลยปรึกษากับเพื่อนบ้านสามคนว่า น่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ ก่อนวันแรมสิบห้าค่ำที่จะมาถึงหนึ่งวัน ตาเลยชวนชาวบ้านทำคอกไก่ขึ้น ที่ป่าท้ายหมู่บ้านในที่โล่งๆ ทำหลังคามุงด้วยหญ้าคา แล้วนำเป็ดไก่รวบรวมมาจากชาวบ้าน ได้ประมาณยี่สิบตัวไปขังไว้ พอเย็นวันแรมสิบห้าค่ำ ตากับเพื่อนบ้านสามคน ก็พากันไปแอบซุ่มดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ตาและเพื่อนบ้านสามคน ซุ่มรออยู่จนดึกเกือบสี่ห้าทุ่มได้ ทั้งสี่คนก็ได้ยินเสียง งึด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  เหมือนเสียงหายใจเล็กๆแหลมๆ ดังแว่วมาทางบ้านของตาโกน อีกไม่นานทั้งหมดก็เห็นแสงสีส้มๆ ลอยตามกันมาลิบๆ เป็นสิบยี่สิบดวงเลยครับ เหมือนหิ่งห้อย แต่ใหญ่กว่า แสงเรืองๆใหญ่เท่ากำปั้น ลอยตามกันมา แล้วลอยเข้าไปในเล้าไก่ที่ตาทำไว้ เสียงเป็ดไก่ร้องดังระงมไปหมด ทั้งสี่คนมองหน้ากัน และก็นั่งดูต่อ จนไม่นาน แสงนั้นก็ลอยหายลับกลับไปทางเดิมครับ เมื่อแสงนั้นลอยหายไปได้สักพัก ตาและเพื่อนบ้านสี่คน ก็ออกจากที่ซุ่ม และเดินไปที่เล้าเป็ดไก่นั้น ปรากฏว่า นอนตายกันเกลื่อน ตรงตูดทุกตัวเน่า เหมือนเป็นโรคระบาดเลยครับ ตาเลยบอกว่า รู้สาเหตุแล้ว พรุ่งนี้เช้าให้มาเจอกันที่บ้านของตา แล้วจะไปจัดการที่ต้นเหตุเลยครับ ตื่นเช้ามา ตาเตรียมขี้เถ้าที่ไปเก็บกวาดเอาที่ครัวไฟในบ้าน มาห่อใส่ใบตองได้สามสี่ห่อ และทำพิธีอะไรของท่านอยู่ครู่ แล้วเก็บเข้าย่าม รอเพื่อนบ้านสามคนมาครบ ก็จะพากันไปจัดการสาเหตุ ที่ทำให้เป็ดไก่ในหมู่บ้านตายครับ เมื่อมาครบกัน ทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่บ้านตาโกนที่ตายไป ซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่ไปแล้ว เมื่อไปถึงตาก็เอาขี้เถ้าหว่านลงไปที่ต้นว่านทุกต้น และมาหยุดอยู่ที่ว่านผีโพงกอใหญ่ ตาพบว่า ว่านนี้ตาโกนเขาใช้เป็ดไก่ตัวเป็นๆมาเลี้ยง เพราะมีซากขนไก่ กระดูกไก่ อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ตาหยิบขี้เถ้าขึ้นมาโรยไปจนทั่วกอว่านผีโพง แล้วสั่งให้เพื่อนบ้านทั้งสาม ขุดต้นว่านทั้งหมดมารวมกัน และหาฟืนมาก่อไฟกองใหญ่ แล้วตาก็โยนต้นว่านทั้งหมด เข้าไปในกองไฟ ให้พระเพลิงชำระอาถรรพ์ให้หมด ไม่นาน ด้วยไฟที่โหมกระหน่ำ ว่านทั้งหมด ก็เหลือแต่ซากขี้เถ้าครับ ตั้งแต่นั้น เป็ดไก่ที่ตายแบบแปลกๆเหมือนที่ผ่านมา ก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่า ตาเคยเห็นคนที่เขาเลี้ยงว่านผีโพง ในวันแรมสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำ เขาจะจับไก่เป็นๆ โยนเข้าไปที่กอของว่านเลยครับ พอโยนเข้าไปไม่นาน เป็ดไก่ที่โยนเข้าไปก็จะตายในสภาพตูดเน่า ภายในเวลาไม่นานครับ จำนวนเป็ดไก่ที่นำมาเลี้ยง ขึ้นอยู่กับขนาดของกอว่าน ว่าเล็กใหญ่แค่ไหน แต่ว่านของตาโกนกอใหญ่มาก ตาบอกว่า ต้องใช้เป็ดไก่รวมกันถึงห้าตัว ในการเลี้ยงแต่ละครั้งครับ และพ่อก็บอกผมว่า การที่เราจะปลูกว่าน ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับว่านจริงๆ ก็ไม่ควรจะปลูก เพราะบางครั้งแทนที่จะเป็นผลดี แต่กลับเป็นผลร้ายกาจ อย่างที่เราคาดคิดไม่ถึงเลยครับ